สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องปุ้ย
สวัสดีค่ะพี่เต๋าวันนี้เนาะ
สวัสดี ชาวเพจกฤษฎากู๊ดคานะคะวันนี้มาพบกับเต๋ากับปุ้ยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
กับกฤษฎากู๊ดคานะคะ
วันนี้ก็ ปุ้ยกับพี่เต๋าจะพามาชมรถเป็น2แบรนด์เป็น2แบรนด์ที่ก็เรียกได้ว่าเป็นรถตลาดเนาะ
ค่ะ
ที่ใครๆก็
คันหนึ่งเป็น city car อีกคันหนึ่งเป็น eco car นะคะ
ใช่ อีโคค่ะ
ใครที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันอยู่นะคะสองรุ่นนี้เลยนะคะ
ก็ อือหือ อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูคันนี้เลยแล้วกัน ตัวนี้เป็น Suzuki Ciaz นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2017 ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะ
นะคะ
เดี๋ยวให้พี่เล้งพาดู ใช
269,000 บาทนะคะ
่
จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 บาทนะคะ
5,000 กว่าบาท
72 เดือนนะคะ ใครที่มองหารถที่ผ่อนสบายๆเบาๆ ก็รุ่นนี้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
1 ได้ความประหยัดนะคะ
อ่า <coughs>
2 ได้ เป็นรถซิตเป็นรถอีโคคาร์แต่ว่าได้ความกว้างขวางนั่งสบาย่
กว้างใช
นะคะ ต้องเป็นรุ่นนี้เลย Suzuki Ciaz แล้วก็เกียร์ธรรมดาขับดีด้วย
ภายในกว้างมาก เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูหน้าตาของเขา
ค่ะ อันนี้ ได้แม็กนะตัวนี้นะคะน้องปุ้ยคือได้แม็กแต่งแม็กมาแล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นรถเดิมๆเลยนะคะนี่แม็กเขาหล่อไหมแม็กขอบ
อ่าฮะ นี่
15 แม็กขอบ 15 นะคะ
แม็กขอบ 15
ตัวนี้แต่งแม็กมาแล้วนะคะ ได้ความหล่อเลยเอาไปคือใช้งานได้เลย
และที่สำคัญมันเป็นสีดำยิ่งลงล้อหน่อยนึงยิ่งหล่อเพิ่มขึ้นไปอีก
นะคะสีก็จะเป็นสี
นี่
standard ด้วยแล้วก็เป็นสีที่ยอดฮิตด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ไฟของเขานี่ จะเชื่อมต่อกับฝาท้าย
ค่ะ
นี่เลย
ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะแล้วคุณยังได้ดอกเบี้ย
ใช่แล้ว
0% 12 เดือนอีกด้วยนะคะสำหรับ Suzuki นะ
อ่า
ไม่ต้องติดแก๊สน้องปุ้ย คันนี้ประหยัดอยู่แล้วนะคะ ด้วยเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ
อ่า
เครื่อง 1,200 ซีซีกำลังขับเคลื่อนดีมากนะ จะบอกเลยว่า Suzuki Ciaz นะคะ แถมคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ ขับมันนะคะ
ใช่แล้ว ประหยัดน้ำมันพี่เต๋า
เกียร์ธรรมดาขับมันประหยัดน้ำมัน change เกียร์ได้นะคะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกัน
ใคร เนาะ เจ้าของเดิมเขาก็หุ้มเบาะหนังมาให้
แล้วก็คันนี้นะคะที่สำคัญเจ้าของใช้มาแค่ 40,000 กว่าโลนะคะ ปี 2017
ภายในเขากว้างมากแล้วก็ยังสะอาดเรียบร้อย
ออปชั่นของเขาต่อให้เป็นตัวเริ่มต้นน้องปุ้ย
อ่า
อย่าง Suzuki Ciaz เนี่ย ตัวเริ่มต้นก็ตามแต่ออปชั่นของเขาเต็มหมดเลยกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้ามปรับไฟฟ้าอันนี้คือครบหมดเลย
ใช่แล้ว
นะ สมบูรณ์จริงๆนะ ภายในเจ้าของดูแลรักษาดีมากเลย ดูจากการใช้รถของเขานะเขาหุ้มเบาะมาเห็นไหม
ใช่หุ้มเบาะเพื่อให้ดูแลรักษาง่ายขึ้น
ใครไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้นะคะ
ใช่แล้วแล้วก็ห้องเครื่องพวกอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรอะอะไหล่
ค่ะ
ห้องเครื่องพวกตัวเครื่องก็ค่อนข้างแข็งแรง การใช้งานวิทยุ วิทยุปุ่มแอร์แอร์คอนโซลตรงกลางพวงมาลัยหัวเกียร์คือทุกอย่างยังสมบูรณ์อยู่ค่ะ ก็ถือได้ว่าดูแลรักษารถเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ค่ะใช่แล้วนะคะ
นี่
ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนี่นะคะเครื่อง 1,200 ดูแลรักษาง่ายตัวนี้นะคะ
ไม่จุกจิกนะพี่เต๋าไม่จุกจิก
ค่ะ เป็นเครื่องเบนซินด้วยดูเครื่องเขาน่ารักเล็กๆน่ารักกระทัดรัดนะคะแต่แรงกำลังขับเคลื่อนดีมากเลยเทียบเท่ากับรถเครื่อง
ใช่แล้ว
1,500 เลยก็ว่าได้นะคะแต่การกินน้ำมันนะประหยัดน้ำมันตัวนี้นะคะอัตราการกินน้ำมันก็คือแบบเขากับ ก็คือประหยัดมากเลย
นี่เลยอันนี้ให้ดู
อันนี้ให้ดูห้องเครื่องว่า
ใช่อันนี้เรียกพี่เล้งให้ดูใช่ค่ะ
กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะซื้อรถเข้ามาเราคัดรถเป็น เราดูรถมากกว่าลูกค้าอีกนะน้องปุ้ย
น็อตตัวเดียวยังไม่เคยถอดเลยค่ะให้ดูได้เลยน็อตตัวเดียวยังไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนเครื่องเดิมๆหมดทุกอย่าง
นี่ค่ะ ค่ะซื้อไปสามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะตัวนี้
อุปกรณ์ทุกอย่างภายในรถเครื่องพวกอะไหล่รถยังอยู่ครบหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันต่อเนาะ ตัวนี้เป็น Honda City นะคะเครื่อง 1.5 ปี 2011 ตัวนี้ติดแก๊ส LPG ก็คือใช้งานได้2ระบบราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะพี่เต๋า
ราคา 289,000 บาทค่ะคันนี้
280,000
เป็น city car นะคะใครที่ชอบความกว้างนั่งสบายนะคะแล้วก็เป็นรถตลาดด้วย
ใช่แล้ว เนาะ
Honda City ปี 2011 รุ่น 1.5V นะคะ
ใช่แล้ว
รุ่น 1.5V จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกันน้องปุ้ยนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 5,800 บาทค่ะตัวนี้
ไม่เกิน 6,000 เนาะอยู่ราวๆนี้
ใช่แล้วค่ะไม่เกิน 6,000 บาท
ผ่อนได้ 72 เดือนก็คือ6 ปีนั่นเอง
คันนี้เป็นรถเจ้าของเดิมเป็นใช้ในกรุงเทพแล้วก็เป็นรถที่ผู้หญิงใช้แล้วเขาใช้ดูแลรักษาดีมากดูจากภายนอกนะอาจจะมีชุดแต่งด้วยนะ
ใช่แล้ว ดูจากภายนอกใช่ตัวนี้ก็ได้ชุดแต่งเพิ่มขึ้นมา
อาจจะมีชุดแต่งแบบให้พอดูว่าความสวยงามแต่ภายในรถอ่ะคือดูดีมาก
ใช่แล้ว กริบมากขนาดเป็นรถปี 11 ภายในสะอาดมาก
กริบมาก ค่ะ
นี่เลยยังสะอาดเรียบร้อย
อันนี้เราให้ดูภายนอกก่อนมี
กันชนสเกิร์ต
สเกิร์ตรอบคันเลย
หน้า ก็ยังดูสมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยแตกหักใดๆเนาะ นี่ว่าจะเป็นไฟ
คันนี้เครื่อง 1.5 นะคะที่สำคัญลูกค้าติดแก๊สมาแล้วนะคะติดแก๊ส
นี่เลย
LPG หัวฉีดนะคะก็ได้ทั้งความประหยัดเนาะได้ทั้งรถตลาดด้วยนะคะใครที่จะเอาไปใช้งานระยะยาวๆเลยต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะประหยัดด้วย
ใช่แล้ว ก็ เหมาะทั้งสองคันที่แบบว่าทำงานต่างจังหวัดวิ่งระยะไกลเหมาะเลยทั้งสองคันนี้เลย
ค่ะ ค่ะหารถที่ผ่อนราคา
เดี๋ยวเราให้ดู
5,000 กว่าบาทนะคะแนะนำเป็นคันนี้ได้รถตลาดด้วย
ใช่
Honda City ปี 2011 เครื่อง 1.5 รุ่น V นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ 72 เดือน
เดี๋ยวเราพามาดูเรื่อยๆค่ะนี่อันนี้ก็ยังเป็น standard อยู่เลย
อันนี้แม็กเดิมเลยนะคะเป็นล้อเดิมรุ่น
ใช่แล้วแม็กเดิม
V จะเป็นล้อแม็กนะคะตัวนี้
ฮะก็ standard จากโชว์รูม Honda เลย
ค่ะ แม็กขอบ 15 นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วนี่เห็นไหมสเกิร์ตแบบ คือเขาแต่งมาด้วยอ่ะน้องปุ้ยคือทำให้แบบ
มือจับของเขาก็เป็นโครเมียมและได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน
ดูดีอ่ะ
เพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกออกสปอร์ตนิดๆเลย
ที่เตี้ยๆอย่างนี้คือไม่ได้โหลดนะคะรถคือมีสเกิร์ตนะคะก็เลยดูเตี้ยนิดนึง
อ่าฮะ ใช่แล้ว
นะ แล้วมาดูข้างหลังนะคะข้างหลังมีเซ็นเซอร์ถอยรอบคันเลยนะคะข้างหลังนี่
อ่า
เซ็นเซอร์ถอยแล้วก็
สเกิร์ตเขายังดูสมบูรณ์มากเลยนะคะพี่เต๋า
โอ้โหสเกิร์ตติดมาจากศูนย์เลยนะน้องปุ้ย
ใช่แล้ว
นะแล้วก็นี่แก๊ส LPG หัวฉีด
อ่า
แก๊สก็ระบบ อย่างดีเลยน้องปุ้ยนี่เลยนะคะเป็น
เนาะ ได้มาตรฐานเลยนะคะคือ
ใช่แล้วค่ะถังเล็กๆ
การติดตั้งของเขาจะแบบว่าได้มาตรฐานเลยก็ก่อนออกเราก็จะมีเช็คระบบ แก๊สระบบไฟให้ลูกค้าอีกทีอะไรก็อยู่ยังอยู่ครบ
ยังอะไรเหมือนยังไม่เคยถอดใช้งานมาก่อนเลยนะคะ
อ่า ใช่แล้วยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างเลยอ่ะ
โอ้โห นี่นะคะติดแก๊สถังเล็กๆแล้วก็เก็บของได้เยอะด้วยนะ
ใช่ ยังมีที่เหลือไว้เก็บของได้เยอะเลยล่ะค่ะ
Honda City มันจะได้ความกว้างนั่งสบายเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน
อือฮึ ใช่แล้ว
ขนาดข้างหลังยังกว้างขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่ากว้างแค่ไหน
มีกันศาสตร์คิ้วกันศาสตร์คือแต่งมาให้มันครบกับชุดแต่งรอบคันเนาะ
อ่ะ
สปอยเลอร์ชุดแต่งสเกิร์ตโอ้โหเบาะภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังสีครีมเนาะออกสีครีมสีเบจ
ใช่ สีครีมค่ะดูสะอาดสะอ้านนะคะดูสบายตานะคะแล้วก็ตัดด้วยสีเทานี่ตัดด้วยสีเทา
ใช่แล้ว อ่า
เห็นไหมคะ มันเพิ่มความหรูเนาะเกียร์ออโต้เนาะแล้วก็ Honda นะคะ Honda เขาจะเป็นระบบ built-in ก็คือเครื่องเสียงเขาก็จะติดอยู่กับคอนโซลเลยนะคะ
ใช่แล้ว
รุ่นนี้จะเป็น USB นะคะ AUX นะคะจะไม่มี CD นะคะเป็น
อ่าฮะ
standard ของเขาเลยคือเล่น AUX เล่น USB ได้นะคะแต่จะไม่มี
อือหือ
CD นะ
เสียบสายต่อใส่โทรศัพท์ก็ง่ายๆ
ใช่แล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาปุ้ย
เล่นได้เลย ใช่แล้ว
คือรถ Honda เนี่ยเวลาเขาจะโมรถโมเดลอ่ะของเขาคือภายในเขาจะทำให้เหมือนกับแบบว่าเราอยู่นั่งอยู่ที่บ้านเลย
อ่า
นะคือดีไซน์ออกมาให้มันเป็นแบบ built-in เลยให้มันติดกับรถเลยให้มันดูดีนะคะนี่มาถ่ายดูคอนโซลของเขา วิสัยทัศน์เขาคือจะเหลือพื้นที่ให้พอเรามองเห็นวิสัยทัศน์กว้างขึ้นนะคะนี่นั่งสบายขับสบายเวลาเราขับผู้หญิงขับก็จะดูดีหน่อยนะคะตัวนี้นะคะมองระยะทางไกลๆได้นะคะเหลือพื้นที่ไว้วางของนะคะสำหรับใครบางคนที่เขาจะซื้อแบบเครื่องเสียงมาติดเองแต่งเองก็แต่งเพิ่มได้นะคะเพราะพื้นที่เยอะมากเลยตรงนี้นะคะ
เนาะ ใช่แล้ว นั่งข้างหลังก็
สบายไหม
สบายมากนี่
นี่เห็นไหมอย่างที่พี่เต๋าบอกคือ Honda City คือมันได้ความกว้างเหมือนคนตัวสูงๆก็จะนั่งได้สบายแล้วก็เหลือแบบ
ใช่แล้ว
พื้นที่ตรงหัว
อือหือ
ไว้เยอะเลยนะคะกว้างมากนะข้างหลังสามารถนั่งได้ถึง4คนเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เต๋ากับน้องปุ้ยนะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
เนาะฝากด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ